สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแกะถุงนะครับ สินค้าพรีออเดอร์จากอังกฤษนะครับ วันนี้เข้ามา2ถุงนะครับ มาดูกันเลยนะครับผม มาทางเครื่องบินนะครับ by air mail นะครับผมตัวนี้ มาดูกันเลยครับถุงแรกนะครับ ว่าจะเป็น ทีมอะไรนะครับผม อันนี้เป็นสินค้าที่ลูกค้าสั่งพรีออเดอร์ครับ แกะให้ดูเห็นแบบชัดๆเลยนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ แน่ครับผมมาแล้วนะครับ ดูนะครับ ให้ดูแค่นี้ ตัว B ขึ้นก่อนนะตัว B ขึ้นก่อน นะครับผม นี่ครับติดมาแบบนี้ มาแกะกันดูเลยนะครับผม ว่าจะเป็นหน้านักเตะคนไหนนะครับ ตัวนี้ อันนี้ลูกค้าสั่งพรีออเดอร์นะครับ นี่ครับ แบ็คแฮมครับผมแบ็คแฮมนะครับผม อันนี้เป็นหน้าแบบนี้นะครับผม หน้าแบบนี้ นี่เป็นฝั่งแบบสะใจนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตรงกลางเขียนว่า The Formal Number 7 Beckham นะครับ United Legend นะครับ สภาพงานมือหนึ่งครับ ใหม่มากครับผม นะครับผม ให้ดูใกล้ๆเลยครับ สวยงามครับผม สวยงามนะครับ เพิ่งออกจากเครื่องมาครับ เพิ่งลงเครื่องมาถึงเลยนะครับผมตัวนี้ มาดูถุงที่สองครับผม ถุงที่สองนะครับ มาดูถุงที่สองเลยนะครับ ดูถุงที่สองครับผม อันนี้เป็นเชลซีครับผม เชลซีนะครับ มาดูผืนแรกครับผม นะครับ นี่นะครับผม เป็นถ้วยนะครับ มิวนิก final นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมฝั่งนี้เป็นโลโก้เชลซีนะครับผม นี้เป็น Champion of Europe นะครับผม นะครับเป็นงานปักด้านเดียวครับผม เป็นงานปักด้านเดียวนะครับ ตัวนี้นะ เป็นงานปักด้านเดียวครับผม นะครับ เป็นป้ายแท็กนะครับ ป้ายแท็ก Official ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม สวยงามครับตัวนี้สวยงามนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้ตำนานเชลซีเลยครับ นะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้โลโก้เชลซีครับผม แล้วก็มันเขียนว่า โซล่าครับผมมีโซล่านะครับ นี่ครับผม detail เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สวยงามครับสวยงาม สวยงามครับ นี่ครับผม วันนี้ใครสนใจสินค้าพรีออเดอร์ก็ inbox มาสอบถามได้ครับผมตัวนี้นะครับ นะครับ ขอบคุณครับ